บ้านหมุน ปวดตึง คอบ่าไหล่ ชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ตามัว ไตเสื่อม ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
ประทับใจมากครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีจริงถึงอยากจะเผยแพร่จะได้บุญต่อๆกันไป
อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันทรมานยังไงมันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบา เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
ชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โหหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะเรียกได้ว่านะคะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่สิบเม็ดหนึ่งแผงก็คือประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ
อืมค่ะทำไมถึงทานยาหมอคะมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
โรคประจำตัวคือเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
โอ้เป็นหลายโรคนะคะแต่ว่า
สามโรคมา <laughs> สามโรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะใครที่มีอาการมึนหัว มีอาการบ้านหมุนนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ ที่มีภาวะกับโรคเลือดนะคะ ท่านใดที่อยู่อยู่นะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จะช่วยในเรื่องนะคะ โรคบ้านหมุนนะคะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ จะช่วยให้ท่านนะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอน ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอเยี่ยมมาก
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะคะแนนเต็มสิบให้ร้อยนะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
ก่อนทานค่ะ คุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน เริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายก็มาเจอเนี่ย ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกันแผงหนึ่ง
อ ม เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจ
เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริง เค โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดกี่ละ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้ว
อืม ค่ะ
มันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ อ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะดีใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรคความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่สิบเม็ด
ประมาณ สิบ เม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลย
ประมาณสิบเมตรก็อ่า มาห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ
ใช่ไหมคะ ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืม
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรโยมหลวงพ่อวิชิตปริมุตโต
ค่ะ
สำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรม
ก่อนทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ หลวงพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ ปวดไมเกรนบวกกับความดันไขมัน
ค่ะ
ก็ปวดมากเลยอยู่ปกติแบบคนธรรมดาไม่ได้เหมือนกันเถอะมันตึง บ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะไปหามันก็ไม่ดีขึ้น
ม อ๋อ แล้วรู้จักตัว เค โอ ผ่านช่องทางไหนคะ
ทาง YouTube เนี่ย
อืม แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน ใช่ไหมคะ
ก็เลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอเหตุการณ์มันหายปกติไอ้ยากว่า
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่หายจริงอย่างที่โฆษณาจริงๆผู้ชมทุกท่านมั่นใจนะว่าถ้ายังเป็นไมเกรนหรือว่าเป็นปวดหัวเวียนหน้าอย่างที่หลวงพ่อเป็นตัวนี้แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าหายเหมือนหลวงพ่อไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อทานตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่คนที่เป็น
ค่ะ
เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
เค โอ ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับ ผมสมจิตจงจอหอนะครับ และตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครเป็นพิธีกรเป็น commentator ไปหลายๆรายการ และสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับ รับละครไว้ห้าเรื่อง ต้องตื่นเช้านอนดึก ตื่นเช้านอนดึก กินอาหารก็ไม่ตรงเวลา กินน้ำก็น้อย ก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับ มันเหมือนคนนอน นอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันมันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ รู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าก็บอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยมเจ็ดแปดโรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจ ก็ลองทานดูครับ ทานวันละหนึ่งเม็ดครับตอนเช้า ใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมว่าสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมาก มันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งเม็ดครับ ทานมาอยู่ระยะหนึ่ง รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืด หรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
เค โอ นวัตกรรมแห่งการฟื้นฟูระบบเลือดและหัวใจด้วยน้ำมัน krill oil โอเมก้า สาม โอเมก้า หก โอเมก้า เก้า แอล-อาร์จินีน สไปรูลิน่า คิว เท็น บรอกโคลี และอีกหลายตัวเลยครับ วิธีทานก็ง่ายนิดเดียวครับ ทานแค่วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้า ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปครับ ราคาหลักพัน แต่คุณภาพหลักล้านแน่นอนครับ ผ่านงานวิจัยมาแล้วมากมาย รีวิวมากมาย หลายคนกลับมาซื้อซ้ำ สนใจสั่งซื้อต่อที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ